สวัสดีครับ disiam คนวิจัยป่าครับวันนี้มาอยู่กันที่น้ำตกเอราวัณอยู่กันที่ชั้นหนึ่งไปดูกันเลยครับชั้นหนึ่งน้ำตกเอราวัณไหลคืนรัง ดูกันบรรยากาศสวยงามนะครับ ชั้นสองของน้ำตก เอราวัณบรรยากาศ ได้ตกแต่งสถานที่ไว้อย่าง นี่นะครับเป็นน้ำตกเอราวัณชั้นที่สองบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของน้ำตกเอราวัณชั้นที่สองนะครับอันนี้จากด้านบนนะครับเอราวัณชั้นที่สอง ตรงส่วนนี้ เลี้ยวขวาไปชั้นที่สามเลี้ยวซ้ายชั้นที่สี่ อ่าเดี๋ยวพาไปดูชั้นที่สามกันก่อนอ่าผมตอนนี้กำลังเดินเข้าไป ในส่วนของหน้า น้ำตกชั้นที่สาม ผาน้ำตกนะครับ ไปดูกันว่าจะมีความสวยงาม ขนาดไหน ไปกันเลยครับ นี่ปลาพวงในชั้นที่สามนะครับ สูงประมาณ สิบห้าเมตรนะครับความสูงของน้ำตกอาจจะดูเหมือนในกล้องดูเล็กหน่อยแต่ของจริงสวยงามมากสูงมากนะครับมีพื้นที่กว้างในการเล่นน้ำ ที่นี่ถ้าจะเล่นน้ำต้องใส่ชูชีพทุกท่านทุกคนนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกชั้นที่สาม ผาน้ำตกนะครับจากด้านข้างนะดูบรรยากาศสวยงาม นี่ครับบันไดที่จะขึ้นระหว่างชั้นสามไปถึงชั้นสี่นะครับ ชัน
สิบหกสิบ
ประมาณองศาในความลาดชันลาดเอียง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนจะมีอะไรกันบ้างชั้นสี่มีไปดูกันเลยจ้ะ นะครับหลังขึ้นมาแล้วจากบันไดไอ้อันชันชั้นที่สี่ ขึ้นมาดูเจอจุดชมวิวอย่างนี้ก็สวยงามพอดู นะครับ อ่ามีลิงเป็นเพื่อนด้วย นะครับบนจุดชมวิวชั้นที่สี่ นะครับ ชั้นที่สี่นะครับนี่ให้ดูจุดชมวิว เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันต่อนะครับวันนี้น่าจะได้แค่สี่ชั้น ครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำตกชั้นที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วน ของอก ผีเสื้อก็จะดูแบบเรียบๆไหล เป็นบนหินลงมาแล้วก็ตรงกลางก็มีคล้ายๆเป็นปีกผีเสื้อที่หินก้อนนี้นะครับ คล้ายๆมันปีกผีเสื้อตรงกลางอ่าก็วิ่งผ่านอกผีเสื้อมานะครับก็น้ำน้อยหน่อยช่วงนี้ นะครับและก้อนนี้ก็เช่นกันนะครับน้ำก็จะมีตรงกลาง
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
อย่างนี้แล้วก็มีแบ่งไป ปีกซ้ายปีกขวาก็ใช้ใช้กับเป็นปีกผีเสื้อนะครับผ่ากลางอกมา
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
นะจ๊ะก็ไปดูกันเลยนี่
หากวันนี้ชีวิตที่ฝันมันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรก็เริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
โอ้